สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้องทักทาย FC ทุกท่านนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านครับพี่น้อง ถือว่าเป็น EP แรกนะครับผม EP แรกของปี 2568 มาอยู่ที่ต้นทอนฟาร์มนะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเอาเปิดศักราชปีใหม่พามาเบิงของดีงามพันธุกรรมเด็ดๆครับพี่น้องสำหรับ FC ผู้อยากได้ อเมริกันบรามันนะครับผม เลือดร้อยพันแท้ไปเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้ใส่ยังไงบิ๊กๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮามื้อนี้พี่ต้นว่าไม่เด็ดๆเอาแบบจัดโปรต้นปีเลือดร้อยนะครับผมสวยๆงามๆทักทายกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีต้อนรับปีใหม่นะครับ ปี 2568 นะครับ เป็นคลิปแรกของต้นทอนฟาร์มนะครับ ครับ
วันนี้มีกี่ตัวครับพี่ต้น
เป็นวัวท้องทั้งหมด 5 ตัว แล้วก็แม่ลูก 1 ตัวนะครับ
ครับผม
เราจะมี 2 คลิปนะครับ ก็จะมีคลิป IVF อีกคลิปหนึ่งเป็นลูก IVF ที่เป็นลูกของซาร่ากับมาแต่งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรา
ครับผมเอานะครับใครอยากได้ นะครับสาวน้อยนะครับผมลูกมัดแตงเราก็ลูกของซาร่า
ครับ
นะครับอีพี่หนึ่งนะพี่น้องอีพี่นี่เอาเบิ้งงัวทองก่อนเนาะ
ครับ
นะครับเอางัวทองนะครับผมไปเลือดร้อยทุกตัวไซส์ใหญ่ครับ150บวกทุกตัว
ครับ
นะครับผมเอานะครับสำหรับต้นทอนฟาร์มก็อยู่บ้านหนองไม้ตายเนาะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับตำบลทุ่งนางโอก
ตำบลทุ่งนางโอกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นะครับช่องทางติดต่อนะครับพี่ต้น
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0819647971 นะครับ ID Line เบอร์นี้ Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยันยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มนะครับ
ครับผมเอารายละเอียดเดี๋ยวผมขึ้นให้
ครับ
นะครับมาดูตัวแรกก่อนเนาะ
เดี๋ยวเรามาให้ดูพี่น้องสองตัวนี้เป็นพ่อเดียวกันนะครับ
นะครับ เป็นพี่น้องกันนะพี่ต้นเนาะ
ใช่เกิดจากน้ำเชื้อ หลอดเดียวกัน
เอา
ซึ่งเป็นน้ำเชื้อของสติงเลย์ 10/0 ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูคู่กันเลยครับ
ครับผมสติงเล 10/0ทั้งคู่นะครับผม
แมทเอาตัว ครับ น้ำเชื้อก็ประมาณ 60,000 ได้ครับตอนนั้น
หนาวนะครับผมเดี๋ยวออกมาให้ชมครับผม
ตอนนี้สถานะเขาทั้งสองตัวนี้ท้องอยู่กับวินเชสเตอร์แมกนัม999
นะครับ
ทั้งสองตัวเลยนะครับตัวหนึ่งได้6
ครับผม
เดือนกว่าอีกตัวหนึ่งได้8 เดือน
ตัวนี้ท้อง6เดือนตัวนั้นท้อง8เดือนท้องวินเชสเตอร์แมกนัม
ตัวนั้น 8เดือน ครับ
999/3 เนาะ
ใช่ครับทั้งคู่นะครับ
นะครับผมเอาสติงเล่ 10/0บวกกับวินครับพี่น้องคู่นี้
มาบวกกับวินครับ
เกิดจากน้ำเชื่อหลอดเดียวกัน นะครับเทคนิคแล้วแต่เทคนิคหมอครับพี่น้องนะครับหมอบางท่านเพิ่นกะ นะครับตัดครึ่งผสมเลยนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอา ตัดหลอด <laughs> น้ำเชื้อนะครับผมผสมถ้าวัวเป็นสัตว์พร้อมกันก็ทำได้นะครับแล้วแต่
ครับ
เทคนิคของหมอแต่ละคน นะครับเอาดูตัวรู้ก่อนนะพี่ต้นเนาะ
ครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะจุงไปคู่กันเลยครับนี่
เอาให้ยืนคู่กันครับพี่น้อง
ให้ดูว่าพี่น้องเกิดจากหลอดเดียวกันนี่ครับ
นี่ครับผม เป็นลูกสาวของสติงเล 10/0 น้ำเชื่อกันหลอดละ น่าจะ 30,000 กว่าไปหา 40,000 แล้วครับ
ถ้าเป็นช่วงที่เขาทำนี่น่าจะ 60,000 กว่านะครับ
60,000 กว่า
ใช่ครับตอนผมทำ IVF ก็ 60,000 กับ 70,000 นะครับ
เอานะครับผม ดูตัวแรกก่อนนะครับให้ดูเทียบกันเลยนะครับ
จุดเด่นของตัวแรกเห็นเลยนะครับคือเส้นหลังครับเส้นหลังของเขานี่จะสุดปลายหางเลยนะครับ
ครับผม นี่ครับผมตอนนี้ก็เป็นวัวสาวเนาะ
ใช่วัวสาวท้องแรกทั้งคู่นะครับ
สาวท้องแรกด้วย สาวท้องแรกตัวนี้ท้อง
6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่ากับวินเชสเตอร์แมกนัม 9/3นะครับเป็นน้ำเชื้อ
ครับ
นะครับรวมเพศเนาะ
เป็นรวมเพศครับสติงเลย์ไอวินเนี่ยเป็นรวมเพศอยู่แล้วครับ
เป็นรวมเพศ
ครับ
เอานะครับตัวแรกส่วนสูงก็มี
150 บวกครับ
150 บวก
ครับ
นะครับเปิดไว้เท่าไหร่นะครับพี่ต้นตัวแรก
เปิดคู่เท่ากันเลยครับ 159,000 บาทครับ
159,000 บาททั้งคู่นะครับผมทั้งคู่นะครับเอาตัวแรกท้อง
ครับ วินเชสเตอร์แมกนัม
กี่เดือนนะ
999 6 เดือนกว่า
6 เดือนนะครับตัวที่2นี่ท้อง
8 เดือนกว่าครับ
8 เดือนกว่าก็วินเหมือนกันนะครับวินเชสเตอร์แมกนัม
วินเหมือนกันครับสวยทั้งคู่ครับ
99/3 นะครับคู่นี้เป็นลูกสาวของสติงเล
10/0
10/0 ทั้งคู่
ครับสวยไหมครับดู
นะครับน้ำเชื้อ 60,000 ถึง 70,000 ถ้าช่วงที่ผสมเนาะ
ใช่ใช่ครับช่วงนั้น
ถ้าช่วงนั้นนะครับเอานะครับ150 บวกขึ้นทั้งคู่ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน 159,000 บาท
เอาถ้า
แต่ถ้าเกิดยกคู่นะครับผมให้ที่ 300,000 เลยครับคู่นี้
ยกคู่นี้ 300,000 นะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
ได้คู่นี้ 300,000 นะครับผมใคร
ผมบอกโคตรคุ้มครับได้4 ตัวนะครับ
เอานะครับซื้อ2ได้4ครับพี่น้อง
เห็นไหมครับความนิ่ง
ซื้อ 2ได้4 นะครับ
และเส้นหลังทั้งสองตัวเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ
เอาเบิ่งไก่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ เอาตัวนี้ท้อง8 เดือนนะพี่ต้น
8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับ
นมลงหมดแล้วครับ
นี่ครับพี่น้องเบื้องผัวหางนี่นะครับสติงเล่ 10/0 นะครับพี่น้องนะครับ ท้องกับวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเลือดร้อยนะครับเอา
59,000 บาทครับ
159,000 บาทยกคู่ 300,000 ถ้วนๆไปเลยนะครับใครที่สนใจนะครับเอาคู่นี้ใครที่สนใจเอาเบื้องหน้าตาเบื้องเขาเบื้องเทียบกันครับพี่น้องนะครับ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจ ก็ทักทายพูดคุยมาได้ราคายังต่อรองได้นะพี่ต้นเนาะ
ครับ
เอานะครับเรื่องการขนส่งก็ไม่ต้องกังวล
บริการส่งถึงที่ครับ
นะครับ เอาส่งใกล้ๆทุกภาคเราส่งได้ นะครับเอาสองตัวแรกผ่านไปสองตัวแรกผ่านไป
ครับ
นะครับเอาขยับขึ้นไปอีกสักหน่อยนะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูตัวที่3
เอามาเบิงใส่155ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันเอาครับผมมาดูตัวที่3นะครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวท้องแรกไม่ต้นเนาะ
ท้องแรกครับตัวเขาเนี่ยเป็นแจ็ค 11/5 นะครับตอนนี้สถานะท้องอยู่กับซีซ่าทอยแยกเพศได้7 เดือนกว่านะครับ
ครับผม นี่ครับผม
ตัวนี้ความสูงน่าจะมี152 53ได้ครับ
นะครับก็ดันดัน152 53
ถึง155ครับ
นะครับ
คนจุงผมมา170กว่า
เขาเป็นลูกสาวของ
แจ็ค 11/5
แจ็ค 111/5 แล้วก็คือสาย SG ตอง1นั่นแหละครับ
ใช่ครับ
เป็นสาย SG ตอง1นะครับเอาแจ็ค 111/5 สถานะตอนนี้ท้องกับ
ซีท่าทอยแยกเพศ
ซีซ่าทรอยแยกเพศ
ได้7 เดือนกว่านะครับตัวนี้
นะครับผมเอา ตัวนี้ท้อง7 เดือนเนาะ
ใช่ครับ
เอาราคาหน่อยครับพี่ต้นเปิดไปที่
ราคาเปิดเท่ากับ คู่เมื่อกี้นี้เลยครับ 159,000 บาทครับ
159,000 บาทตัวนี้ได้ท้องแยกเพศนะครับแต่ว่าเรื่องพันธุกรรมเนาะคู่นั้นเป็นสติงเรย์10/0
ครับตัวนี้เป็นแจ็ค 1/5
บวก นะครับผมตัวนี้เป็นแจ็คตอง1/5ก็คือ นะครับ
เป็นลูกของ SG ตอง1
ใครที่ นะครับชอบสาย SG ตอง1ตอนนี้ท้องกับซีซ่าทรอยแยกเพศ
ครับ
เอานะครับใครที่สนใจตัวนั้นสาวเรียบร้อยนะครับประกันท้อง
เรียบร้อยครับดูได้ครับเพศย้วยออกแล้วครับ
เป็นวัวสาว ท้องแรกนะครับเป็นวัวสาวท้องแรก
ท้องแรกครับ
นี่ครับใครที่สนใจ เอาดูเหลี่ยมดูขาหน่อยครับ เอา3ตัวนะครับราคาเท่ากันลองจับคู่ก็ได้นะครับใครที่สนใจ
ครับ เลือกเอาเลยครับ
3 ตัวนี้ราคาเท่าๆกัน นะครับ เอาถ้าซื้อคู่ก็ 300,000เลยนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
สามตัวนี้ถ้าใครจับคู่ผสมกันนะครับก็ได้ในราคา 300,000 เลยนะครับเอาใครสนใจอยากจะลองเลี้ยงเลือดร้อยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเป็นวัวที่ท้องแล้ว
ท้องแล้ว
คนที่เอาไปเลี้ยงก็
รอลูกเลยครับ
รอเก็บผลผลิตอย่างเดียว
ใช่ครับ
หนาวนะครับ
ได้คืนทุนเร็วเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งอีกไม่กี่เดือนก็ได้ลูกแล้ว
นะครับผม
นี่ก็อีก 2 เดือนกว่าๆก็ได้ลูก
ใครที่กำลังหามาดูตัวจริงก่อนก็ได้นะครับทุกตัวอยู่นี่ก็คือดูตัวจริงได้
ครับ ครับ
มาจูงมาอะไรวัวตัวนี้ฝึกให้เรียบร้อยเชื่องนะครับดูนะครับนิ่งทุกตัวนะครับเอาใครที่สนใจอยากจะได้เลือดร้อยเด้อครับพี่น้องนะครับผมเปิดศักราชใหม่ปีใหม่นะครับผมว่าหลังปีใหม่นี่กระแสน่าจะมาแล้วครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้เลี้ยงแม่บอกแม่พันธุ์เลี้ยงพันธุกรรมนะครับงานประกวดกับแล้วเร็วนี่ก็อยู่ศรีสะเกษนะครับงานที่ผ่านมากับที่บุรีรัมย์ก็ถือว่าคึกคักพอสมควรนะครับสำหรับสายพันธุกรรมเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับตัวที่
สีเกตครับ ครับ ครับ ตัวที่4 เรามาดูวัวเทาครับ
4 เดี๋ยวออกมาให้ชม ครับผมตัวที่4นะครับขยับมาเบิงงวดเท่าครับพี่น้องนะครับงวดเท่า นะครับตัวนี้ก็ถือว่า เหลี่ยมโตนะครับให้เบิ้งเหลี่ยมโตก่อนครับพี่น้องอันนี้เป็นวัวเทาเรื่องเหลี่ยมตัวเรื่องเนื้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นตำรับเลยนะครับตัวนี้
สุดยอดครับ ใช่ครับ
ส่วนสูงมี150แน่นอน
ครับ
ส่วนแบรนด์เขาเป็น JK พนมแลน
ใช่ครับ
166นะครับลูกสาวของ
ตัวนี้เป็น Apache 1/50 นะครับ
อาปาเช่ 1/50
สถานะตอนนี้ท้องอยู่กับแจ็ค 111/5 แยกเพศ
กี่เดือนนะครับพี่ต้น
ตัวนี้ได้4 เดือน5 เดือนกว่าแล้วครับ
เอานะครับผม4 เดือนกว่า
5 เดือนกว่าแล้วครับตัวนี้
จะ เอา5 เดือนกว่านะครับเป็นลูกอาปาเช่ 1/50 ท้องกับแจ็คตอง 1/5 ได้5
ครับ
เดือนเป็นท้องที่
ที่2ครับ ตัวแรกก็คือเจ้ากล้วยไข่ที่ผมขายไปแล้วครับ
2 นะครับ ครับผม
ตัวนี้เขาใช้ชื่อในสนามว่าเจ้ากล้วยด่างครับนี่
เอานะครับน้องกล้วยด่างครับตัวนี้ลูกสาวเขากล้วยไข่ก็คือแบ่งไปแล้วนะพี่ต้นเนาะ
ครับ แบ่งไปแล้วครับ
เอาท้องที่2นะครับตัวนี้ท้องที่2ใครที่สนใจนะครับเรื่อง นะครับเนื้อนี่ก็คือผ่านเส้นหลังได้
เส้นหลังสวยชีสสวย
นะครับเป็นวัวที่มี สไตล์ modern ครับสไตล์ modern นะครับค่า150เนี่ย นะครับมาเหลี่ยมนี้นะครับดูเนื้อครับดูเนื้อ
ดูก้อนท้ายเลยครับมะนาวตัดชัดเจน
นี่ครับ ดูก้อนเนื้อท้ายใครอยากดูว่าท้ายมะนาวตัดเป็นยังไงนะครับอันนี้ครับพี่น้องเบิ้งนะครับ หัวหางเงาๆลำลามครับพี่น้องยืนสวยๆนะครับคอขาดีนะครับเข่าตำรับตำล่าง่วงงามพันธุกรรมดีเลยครับพี่น้องแม่นี่ เอาใครที่สนใจ โอ้ยพี่น้องร่มมานะครับราคาเท่าไหร่นะครับพี่ต้นเปิดไว้ที่
ตัวนี้เปิดไว้ 170,000 บาทถ้วนครับ
170,000 ถ้วนๆเลยครับพี่น้องนะครับ
เหลือวัวเทาตัวเดียวครับตัวนี้ตัวรักกันเลย
นี่ครับ ตัวเดียวแล้วครับนี่คลิปนี้นะครับไฟบ้าชอบงัวเท่า
นี่ครับ ดูต่างคอนะครับแบบเป็นชั้นลงมาแล้วครับสวยมาก
นี่ครับผม นะครับใครชอบแบรนด์ JK พนมแลนด์การบีดของเฮียหมูนะครับตัวนี้ก็เจ้ากล้วยด่างเนาะ
ไว้ด่างครับ
เอานะครับเอาไปเช่1/50 ท้องกับแจ็คตอง1/5สาย
ครับ
SG ตอง 1 170,000ถ้วนๆเอาสนใจนะครับมาเยี่ยมมาชมมาดูตัวจริงก่อนก็ได้จึงเชื่องแบบนี้ครับพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงนะครับลำยาวๆแม่บอกเกรดถือว่าเอเลยแหละครับพี่น้องเดินสนามประกวดได้ผ่านมาเรียบร้อยเนาะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะครับผมเอาใครที่สนใจ
ได้ที่หนึ่งในรุ่นครับตัวนี้
เอานะครับที่หนึ่งในคลาสเลยครับพี่น้องแม่นี่ นะครับเรื่องพันธุกรรมสบายใจได้แน่นอนอาเบเช่1/50นี่
เมื่อก่อนไม่มีนะครับราคานี้แสนกว่าบาท
ก็ถือ โห
<laughs> ตัวนี้ เจ้าของแรกที่ผมไปซื้อเข้ามาเนี่ยเขาซื้อมา 300,000 ตอนเล็กๆซื้อกับเฮียหมูมานะครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้ผมมาเปิดท้องให้ด้วยในราคา 170,000ผมว่าน่าเลี้ยงมากครับช่วงนี้
ครับผม เอานะครับผม สายอยากจะเลี้ยงนะครับสายที่รอมานานงบประมาณไม่ถึงเลือดร้อยในราคาที่สบายกระเป๋าแล้วก็งบประมาณถึงแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าจับต้องได้สำหรับมือใหม่อยากเลี้ยงวัว
ครับ ครับ
นะครับตัดสินใจเลยครับพี่น้องมาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับถือว่านะครับมาหอดคอกเพื่อนแล้วนี่ผมว่าดีบ่ออกละนะครับผมราคานี่คุณภาพแน่นๆแบบนี้
ใช่
สมัยตะกี้จับต้องไม่ได้เด้อครับพี่น้องนะครับผมต้องมี 300,000 ขึ้นแน่นอนละ นะครับตอนนี้
หย่านมก็ 300,000 แล้วตอนนั้น
เอาตอนนี้ 270,000 ครับพี่น้องเอาใครที่สนใจนะครับดูตัวต่อไปนะครับดูตัวต่อไปนะครับผม
170,000 ได้ท้องด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปครับดูที่นู่นเลยก็ได้บาที
เอานะครับตัวต่อไป
ตัวนี้เรามาดู
นะครับเอาตัวนี้เป็น
จุด 4/14
จูด
เอาตรงนี้ก็ได้แนทเนี่ย
4/14 นะครับผม
ยืน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมครับผมตัวต่อไปนะครับใครชอบจูด4/14หนาๆลึกๆครับพี่น้องเบิ้งเหลี่ยมโตก่อนนะครับ
อย่างหนาครับตัวนี้อย่างลึกนะครับ
พี่น้องเห็นถ่ายป่ะครับ หนาบึกเลยนะครับท้องที่อะไรนะครับพี่ต้น
ตัวนี้ท้องที่2ครับ
เป็นเลือดร้อยท้องสองเขาเป็นลูกสาวของจูด4/14ท้องกับ
CT 1/7 แยกเพศครับ
CT 1/7 แยกเพศนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง
น้ำเชื้อ 20,000 หาไม่ได้นะครับตอนนี้
1/7เนี่ยเป็นวัวลีนาวนะครับน้ำเชื้อนี่ดัน20,000เลยนะครับมีอย่างต่ำก็ต้อง
ใช่ครับ
18,000 แหละนะครับ
ตัวนี้ที่ตั้งใจใส่ CT 1/7 เพราะต้องการให้เป็นเลบนเลล่างนะครับจูดมันก็เป็นแม่เขาก็จะเป็นอีเล
ครับผม
8/9นะครับ CT 1/7 ก็เป็นเล
ครับผม
8/9 เหมือนกันใบเพชรก็จะเป็นเจอเลบนเลล่างเลยครับตัวนี้
เอานะครับพันธุกรรมครับพี่น้อง
ดูเส้นหลังนะครับสวย
ไผมักเล่ 8/9นี่ครับเส้นหลังดีบดจัดนะครับตะนอกใหญ่ นะครับเนื้อบึกนะครับตัวนี้หนา เอานะครับท้องสองนะครับตัวนี้ท้องสอง
ท้องสองครับ
ตรวจซาวเรียบร้อยกี่เดือนนะครับ
ตัวนี้ได้3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับ
รับประกันท้องครับ
CT 1/7 แยกเพศ
แยกเพศ
เป็นพ่อพันธุ์รีดาวนะครับใครที่สนใจ
ใช่ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่นะครับพี่ต้น
ตัวนี้เปิดไว้ 235,000 ครับ
235,000 บาทครับพี่น้องย้ำอีกรอบนึงนะครับมากับชีสสวยๆนะครับนี่ครับ จุด4/14นะครับเหลี่ยมตัวดีนะครับท้ายมะนาวตัดเนื้อเต็มนะครับได้ความลึก นะครับตัวนี้เม็ดสีนี่ถือว่าเก็บเนียนกริบเลย
คือเขาสมบูรณ์ครับสีนี่จะมันแผลบเลยครับเห็นไหมครับ
นะครับ นี่ครับ พี่น้องเมืองนะครับ นี่ครับ
เป็นจู๊ดที่ครบเครื่องนะครับติดโบ๊ทเข้มๆมาให้เลยนะครับลูกตัวแรกนี่สีแดงแป๊ดเลยครับ
เอานะครับ 200,000เท่าไหร่นะครับพี่ต้น
235,000 บาทครับ
235,000 บาทครับพี่น้องเอาสนใจพูดคุยทักทายกับพี่ต้นเลยโทรมาไปเลยครับพี่ต้น
0819647971 ID ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ
ครับผมเอานะครับใครที่สนใจ ขับรถมาดูกันก็ได้นะครับใครที่ว่างๆหลังปีใหม่อย่างนี้
แล้วใครอยากเห็นลูก CT 1/7 เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้านะครับ
เอา EP หน้า
คลิปหน้า เราจะมี 1/7 ล้วนๆเลยครับมาให้ดู
ครับผมเป็น
เป็นลูก IVF ที่เกิดเป็นจากพ่อ1/7 ล้วนๆครับ
ครับบวกกับแม่ซาร่า
แม่ซาร่ากับแม่มะแตง
ครับผมเอาตามไปบนคลิปหน้าได้ครับพี่น้องจะเห็นว่า1/7ให้ลูกเด็ดขนาดใดครับพี่น้องกับเจ้าซาร่านะครับเอา EP นี้เดี๋ยวบางตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับต่อไป
เดี๋ยวไปดูแม่ลูกทีเด็ดครับ
ไปดูแม่ลูกกันนะครับปิดท้ายที่หนึ่งคู่แม่ลูกสวยๆนะครับผมไปดูกันครับผมมาดูคู่แม่ลูกนะครับผม สำหรับอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่ใครที่บอกว่าเอาแบบเห็นตัวออกมาเลยนะพี่ต้นเนาะ
เห็นตัวเลยครับอันนี้ไม่ลงไปลุ้นตัวผู้ตัวเมียนะครับอันนี้เราเห็นเลยนะครับ
ครับผม นี่ครับผมเป็นคู่แม่ลูกนะครับแม่เป็นสายไหนนะครับ
ฝาแฝด แม่เป็นแจ็ค1/5ลูก
แม่เป็นแจ็ค 111/5
ครับลูกนี้เป็นซัพพลีน100/8นะครับ
ซับพลีน 100/8 นะครับ
ถ้าคนดูคลิปวาทีคลิปก่อนจะไม่หนาขนาดนี้นะครับตอนนี้เขาได้2
นี่ครับผม
เดือนเนื้อก็เริ่มมานะครับ
เรื่องเม็ดสี
เม็ดสีสุดยอด
เรื่องเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมตัวนะครับเส้นหลังดูครับ นี่ครับ ลึกมากนะครับสาวน้อยตัวนี้ กี่เดือนนะครับพี่ต้น
2 เดือนพอดีครับ
2 เดือนพอดีนะครับเป็นลูกแรกนะครับแม่เป็นแจ็คตอง
ลูกแรก
1/5นะครับสาย SG ตอง 1ลูกสาวเป็นซัพพลีน
100/8
100/8เป็นแม็กซิมัสใช่ไหมครับพี่ต้น
ใช่แม็กซิมัสโลโจ้ 82/4
แม็กซิมัสโลโจนะครับพ่อพันธุ์แทบจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับแม็กซิมัสโลโจนะครับนี่ก็ถือว่า
จ่ายลูกมาดี
มาเที่ยวก่อนยังมาหนาขนาดนี้นะครับผม
ใช่ครับดูนะครับดูเส้นหลังนะครับเหยียดดีมากนะครับ
เอานะครับใครนะครับเคยเลี้ยงลูกผสมนะครับค่าแสนกว่าครับพี่น้อง มาเบิ้งเลียดลอยค่าแสนกว่าเปิดไปเท่าไหร่ครับพี่ต้น
ตัวนี้เปิดไว้ 169,000 บาทครับแม่ลูกคู่นี้ครับ
169,000 บาททวนๆเลยครับพี่น้อง
เลือดร้อยนะครับ
นะครับเลือดลอยย้ำอีกรอบนึงว่าเลือดลอยทั้งแม่ทั้งลูก
ไม่ต้องลุ้นด้วยครับเอาเป็น
แม่นี่ มี155บวกแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ155บวกแน่นอน
แม่กลับสัตว์แล้วด้วยนะครับ
เอานะครับ ลูกแรกนะครับพี่น้องย้ำอีกรอบนึงเป็นลูกแรกครับเบิ้งไทยแม่กับลูกใส่กัน นี่ครับ เอาถือเงินมา160,000ครับพี่น้อง600,000 670,000นี่ได้แม่ลูกตัวเมียงามๆนะครับ แม่เป็น SG ตองหนึ่งลูกเป็นนะครับสายแม็กซิมัสโลโจครับพี่น้อง เบิ้งครับเลี่ยมโตเส้นหลัง เบิ้งสีเพิ่น
สีก็เริ่มเป็นแดงแดงแบบแดงเข้มขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม
สีได้ลึกได้
ได้ลึกครับ
นะครับเหลี่ยมนะครับชีทล่างก็สวยนะครับเอาโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้เอาย้ำราคาแล้วเนื้อพี่ต้น
สวยครับ 169,000 บาทครับ
169,000 บาทราคานี้ยังต่อรองได้นะครับใครที่สนใจนะครับโทรมาเลยนะครับเอาโทรก่อนเด็กก่อนได้พี่น้องมาเยี่ยมมาชมตัวจริงบ้านไหนนะครับพี่ต้น
บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งหนองโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสครับ
ครับผมนะครับทักทายพูดคุยช่องทาง Facebook ชื่อ
ต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
เอานะครับใครที่สนใจก็มาเยี่ยมมาชมได้นะครับเอาคลิปนี้นะครับดูเลือดร้อยท้องนะครับราคาที่ถือว่านะครับช่วงนี้เป็นราคาที่จับต้องได้
ครับ
ผมว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่นาทีทองสำหรับคนอยากจะเลี้ยงวัวนะครับเลือดร้อยนะครับมีทั้งวัวท้องและวัวแม่ลูกนะครับคาแสนกว่าๆครับพี่น้องนะครับแสนกว่าๆหาใส่ได้ครับพี่น้องช่วงนี้ต้องเฝ้าเก็บนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับเปิดศักราชไปมา68ครับพี่น้องนะครับใครที่
ครับ
อยากจะเริ่มเลี้ยงเชิญชวนมาเยี่ยมมาชมที่ต้นทอนฟาร์มได้ก่อนนะครับมาเจอที่คอกมาดูที่คอกก่อนตัดสินใจก็ได้วันนี้ว่าที่ขอบคุณที่ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยครับพี่น้องฝากไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มพันธุกรรมดีนะครับราคาเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับ EP ต่อไปใครอยากดูวัว IVF นะครับเป็นลูก CT 1/7 นะครับของแม่
ซาร่า
ซาร่านะครับผมเอานะครับเดี๋ยวไปชมกันใน
ครับ
EP ต่อไปฝากติดตามครับพี่น้องนะครับ EP นี้จากลาพี่น้องมาซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ